กรมทางหลวงชนบทจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบวงสรวงองค์พระวิษณุกรรม เสริมความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นประธานในพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมทางหลวงชนบท พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบวงสรวงองค์พระวิษณุกรรม เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิชิตหุ่นสิริ รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทด้านบำรุงทาง นายเจษฎาวินสน รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทด้านบริหารและวิชาการ นายยงยุทธเพ็งเมือง รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทด้านดำเนินงาน นายลิขิตทิติธรรมเจริญ วิศวกรใหญ่กรมทางหลวงชนบทด้านควบคุมการก่อสร้าง พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักในส่วนกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทที่ หนึ่งถึงสิบแปด ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบท ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทเข้าร่วมพิธี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ณ บริเวณโถงอาคารชั้นหนึ่ง กรมทางหลวงชนบท กรุงเทพมหานคร
รำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกัน